โอ้เป็นไงเล่าอุ้ยอุ้ยโอ้โห บอลแรกดี เดี๋ยวเป็นโค้ชเปลี่ยนเป็นโค้ชวอลเลย์บอลบ้างดีกว่า นะครับสวัสดีครับทุกคนครับตอนรับเข้าสู่ SPORT INSIDER นะครับ อยู่กับผมเจวรปัฐอาจจะเล่าความเสี้ยแดงผ่าแปดของนักกีฬาวอลเลย์บอลสาวไทยในเวทีระดับโลกอย่าง VNL นะครับ เราก็เอาตัวรอดได้สำเร็จ มันก็บุญบิดนั่นแหละ ทุกคนก็คงจะคาดการณ์มาแล้วว่ามันก็มีสถานการณ์ที่รอดกับไม่รอด ถามว่าอะไรเป็นไปได้มากกว่า ผมมองว่ามีโอกาสรอดมากกว่าไม่รอดนะ ถึงแม้ว่าเราเองจะมองว่าต้องชนะ 2 นัด แต่สุดท้ายมันมีกลไกของเกาหลีใต้มาเกี่ยวข้องด้วย ฉะนั้นวันนี้โอเคมันรอดแล้ว แต่มันก็มีคำถามมากมายเกิดขึ้นเหมือนกันว่ามันรอดในแบบไหน แล้วมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไหมผมเชื่อว่าถ้าตกชั้นเราก็ต้องคุยเรื่องการเปลี่ยนแปลง ต่อให้รอดเราก็ต้องคุยเรื่องการแก้ไข เพราะไม่อย่างนั้นมันจะวนเวียนอยู่แบบนี้ และผมบอกเลยว่าที่ผ่านมาถ้ามันมีการตกชั้นเกิดขึ้นกับทีมไทย ที่ไม่ใช่ทีมที่ในทีมคอทีมหลักของเขาอะที่เป็นทีมร่วมก่อตั้ง VNL หรือว่า Nations League เนี่ยผมบอกเลยว่าเราจะคุยเรื่องนี้กันนานแล้วครับแต่ในเมื่อวันนี้มันถึงเวลาที่มันมีการตกชั้นขึ้น เรารอดเนี่ยมันเป็นเพียงแค่การนับถอยหลังนะผมยังบอกว่ามันไม่มีอะไรให้ชื่นมื่นและผมเชื่อว่าแฟนวอลเลย์บอลก็คงคิดเหมือนผมเหมือนกันนะครับเราดูวอลเลย์บอลเราคิดว่าเป็นกีฬาที่สนุกแต่สุดท้ายพอเวลามันเชียร์เนี่ยพอมันเชียร์ไม่ขึ้นมันก็เครียดนักกีฬาเองที่เล่นก็เครียดวันนี้คงไม่ได้อยากต่อว่าอะไรใครนะครับเราพูดถึงปัญหาหลักๆเพราะว่าถ้าเราพูดเนี่ยเราไม่ได้พูดนะครับให้วอลเลย์บอลมันดีขึ้นโดยที่เราจะเชียร์ให้มันสนุกขึ้นมันจะอยู่ที่ว่าคนเล่นจะเล่นในแบบไหนและพวกเขาเจอปัญหาอะไรบ้างฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะครับการรอดแบบบุดบิดส่งสัญญาณแน่นอนนะครับกับการแข่งขันในครั้งต่อไปและส่งสัญญาณแน่นอนสำหรับการแข่งขันชิงแชมป์โลกในเดือนสิงหาคมนี้นะครับจริงๆแล้วความหวังของสาวไทยเนี่ยก็น่าจะเริ่มต้นจากการที่แคนาดาแพ้ให้กับสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็เล่นกันถึง5เซตแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งเนี่ยคือเกาหลีใต้ที่ต้องลุ้นกับเราโดยตรงเลยเนี่ยแพ้ให้กับฝรั่งเศส3เซตรวดซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการคาดการณ์กันอยู่แล้วนะครับว่าเกมเดียวที่เกาหลีใต้มีโอกาสจะชนะได้ก็คือฝรั่งเศสนี่แหละครับแต่พอปรากฏว่าแพ้ปุ๊บเราก็มีโอกาสในการลุ้นหนีตกชั้นทันทีก็แน่นอนแหละครับเป้าหมายมันก็เหลือเพียงแค่2โจทย์คือถ้าเกิดว่าเราเอาชนะแคนาดาทุกอย่างก็จบเลยไม่ว่าจะกี่เซตก็ตามแต่ถ้าเกิดว่าเราแพ้เนี่ยเราแพ้ได้แค่โจทย์เดียวแพ้ด้วยสกอร์2-3เซตถ้าแพ้เป็น3เซตรวดแพ้1-3เซตทุกอย่างจบทันทีซึ่งคะแนนย่อยในแต่ละเซตนะครับมันก็ต้องมาโฟกัสกันตั้งแต่เซต1เซต2คือผมว่าสาวไทยเนี่ยออกสตาร์ทได้ค่อนข้างดีในช่วงเริ่มต้นของแต่ละเซตแล้วก็คะแนนเนี่ยมันอาจจะมีช่วงทิ้งห่างนะครับส่วนหนึ่งก็ต้องชื่นชมหัวจิตหัวใจด้วยว่าสู้กันทุกดอกจริงๆโดยเฉพาะเซตที่4นะครับคือมันเป็นเซตดีกาของเราเลยเพราะถ้าเกิดว่าเราไม่ตีเสมอแคนาดาเป็น 2-2 เราตกชั้นทันทีดังนั้นโจทย์เดียวคือเราต้องเอาชนะให้ได้ในเซตที่4หลังจากตามอยู่ 1-2 เซตก่อนที่สุดท้ายนะครับเราจะเอาชนะไปแบบเฉียดฉิวเลย 25-23 23 ซึ่งก็ว่าตามตรงเนี่ยคือหมดแรงแล้วนะครับเซตสุดท้ายเซตที่ 5 ก็เป็นเรื่องปกติของสาวไทยที่เซตสุดท้ายหรือว่าเซตดีกาเนี่ยเรามักจะมีปัญหาเรื่องของเกมป้องกันแต่ว่าด้วยหัวจิตหัวใจเนี่ยก็ชัดเจนนะครับว่าน้องทุกคนพยายามจะสู้เพื่อเอาชนะแคนาดาหลังจากที่ได้เซต4มาหัวใจมันก็พองโตนะครับมันก็มีอยู่2เหตุการณ์ที่ต้องทำนั่นคือดีใจกับการรอดตกชั้น VNL แล้วก็โฟกัสต่อในเซตสำคัญเพื่อมองถึงการเก็บชัยชนะเพิ่มเติมใน VNL ครั้งนี้แต่ในเมื่อทำไม่สำเร็จนะครับก็ถือว่าเราได้เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าแล้วคือการอยู่ต่อใน VNL ครั้งต่อไปซึ่งแน่นอนสิ่งที่เป็นประเด็นที่เราต้องชื่นชมจริงๆก็คือฟอร์มของนักกีฬาที่มันยอดเยี่ยมไม่ใช่เพียงแค่อัชราพรคงยศนะครับที่ตามไป27คะแนนก็ยังมีพิมพิชยากกรำ23คะแนนซึ่งโดยมาตรฐานเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าตัวรุกของไทยทำแต้มได้เนี่ยจะตีแบบโดดเลยนะครับสูงกว่าชาวบ้านเขาแต่นอกเหนือจาก2คนนี้เนี่ยก็ยังมีศศิภาพรด้วยที่ทำคะแนนช่วยเราอีกขณะที่แคนาดาสถานการณ์คล้ายๆกับเกมของไทยในหลายๆแมตช์นะครับคือมีคนตีที่ทำแต้มนำโด่งเลยก็คือฮิลลารีจอห์นสัน25คะแนนดังนั้นด้วยองค์ประกอบแบบนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราอยากเห็นนะครับกับวอลเลย์บอลสาวไทยซึ่งมันก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วใน VNL ที่ปรับรูปแบบจาก Nations League ตอนปี 2022 ที่เราผ่านเข้าถึงรอบ 8 ทีมสุดท้าย ณ ตอนนั้นเนี่ยเรามีนักกีฬาหลายคนที่เล่นบอลรุกได้ดี แล้วก็เฉลี่ยกันทำคะแนนในขณะที่หลายสมัยต่อมาเนี่ยเรามักเจอปัญหานะครับ นักกีฬาคนนี้อาจจะพีคแต่คนหนึ่งก็มีปัญหาการบาดเจ็บ เช่นก่อนหน้านั้นเรามีอัชราพร จากนั้นอัชราพรเจ็บก็เป็นชัชชุออน โอเค รอบนี้อัชราพรกับชัชชุออนอาจจะไม่สมบูรณ์สักเท่าไหร่ แต่ก็มีพิมพิชยามาช่วยได้ทันเวลา ก็ถือว่าเราพอจะมีโชคอยู่บ้างเหมือนกันในเกมแมตช์นี้ แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือหัวจิตหัวใจล้วนๆนั่นแหละครับในเกมเซตที่ 4 ซึ่งผมย้ำอีกครั้งเลยว่าถ้าไม่รวมใจกันจริงๆ เราไม่มีทางสร้างความสุข และก็สร้างข่าวดีให้กับแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยอย่างแน่นอน สิ่งสำคัญที่สุดที่ต้องมาคุยกันนะครับก็คงจะบอกไม่ได้ว่าการรอดตกชั้น คือสิ่งที่เราต้องมานั่งดีใจกัน เราต้องเดินหน้าทำงานกันต่อนะครับเพราะหลังจากนี้เราจะเล่น CV League นะครับตั้งแต่ 25 กรกฎาคมจนถึง 3 สิงหาคม แล้วก็ต่อได้ชิงแชมป์โลกเนี่ยคือ 22 สิงหาคมถึง 7 กันยายน ก่อนจะปิดท้ายในปีนี้ก็คือซีเกมระหว่างวันที่ 9 ถึง 20 ธันวาคมส่วนหนึ่งช็อตสำคัญที่เราต้องย้อนไปพูดถึงกันหน่อยแล้วก็ถกเถียงกันในโซเชียลมีเดียจนผมเองเนี่ยก็ต้องไปหาคำตอบเหมือนกัน นั่นคือคะแนนสุดท้ายที่ทำให้เราได้เซตที่ 4 นะครับตีเสมอแคนาดาเป็น 2-2 เนี่ยสรุปแล้วมันฟาวหรือไม่ฟาวจากการกระโดดขึ้นบล็อกของกัญญารัตน์นะครับนักกีฬาไทยเนี่ย over หรือเปล่าเพราะว่าบอลรับตบของแคนาดาเนี่ยมันยังไม่ข้ามแดนมาถึงฝั่งเราเลยแต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับเราจะมาถกเถียงกันให้ตายเนี่ยก็ต้องเอาการตัดสินของกรรมการเนี่ยเป็นที่ตั้งซึ่งถ้าผมสังเกตภาษากายของเขาแล้วก็ดูจากกติกาด้วยเนี่ยคือสิ่งหนึ่งที่มันทำให้การ challenge ไม่เกิดขึ้นเนี่ยผมคิดว่ามันก็เกิดจากเรื่องของการที่ไม่ได้มีการฟาวเน็ตนั่นเองเพราะว่านักกีฬาของไทยเนี่ยก็ไม่โดนตาข่ายเลยถึงแม้จะมีการถกเถียงกันอีกช็อตหนึ่งว่าสรุปแล้วกัญญารัตน์เนี่ยมือโดนลูกวอลเลย์บอลหรือเปล่าหรือว่าลูกวอลเลย์บอลเนี่ยมันไม่ได้ข้ามแดนมาแล้วมันก็ตกลงที่ตาข่ายทางฝั่งของแคนาดาสุดท้ายในเชิงกติกาเนี่ยนะครับไม่ว่าจะบล็อกโดนหรือว่าไม่โดนนะปรากฏว่ากรรมการเขามองว่ามันเป็นการบล็อกโต้ตอบตามปกติ ก็คือว่าขึ้นไว้ก่อนไม่ว่าบอลจะข้ามไม่ข้ามเนี่ยสัญชาตญาณของฝ่ายรับก็คือขึ้นบล็อกเพื่อสู้ดังนั้นเนี่ยพอเป็นแบบนี้เนี่ยกรรมการเขาก็มีอำนาจในการตัดสินใจว่าเฮ้ยเขาจะไม่ให้ challenge เพราะตามกฎเนี่ยมันก็ระบุนะครับว่าในการบล็อกเนี่ยผู้เล่นอาจจะสัมผัสลูกบอลเกินตาข่ายได้แต่ต้องไม่ขัดขวางการเล่นของฝั่งแคนาดาซึ่งกำลังจะเข้าโจมตีซึ่งณเวลานั้นเนี่ยแคนาดาโจมตีไม่ทันอยู่แล้วเพราะว่าจังหวะการรับบอลแรกของเขาเนี่ยเขารับบอลแรกไม่ดีแล้วก็กำลังจะหาทางแก้ไขในจังหวะบอล2ฉะนั้นก็เลยกลายเป็นจุดที่กรรมการเนี่ยอาจจะมองว่าถ้าตามกฎเนี่ยก็ไม่ต้องให้ challenge ก็คงไม่ใช่ปัญหาอะไรส่วนทางฝั่งของ FIVB จะออกมาพูดถึงเรื่องนี้หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวก็อาจจะต้องรอติดตามข่าวกันต่อไปเรื่องที่2นะครับที่อยากจะพูดถึงก็คือว่าณวันนี้เนี่ยคือเราอยู่ในจุดสูงสุดแต่ทำไมเราถึงต่อยอดยังไม่ได้หรือว่าอาจจะบอกว่าเฮ้ยย่ำอยู่กับที่หรือเปล่าซึ่งวันนี้เนี่ยย่ำอยู่กับที่สำหรับผมเนี่ยเป็นการย่ำอยู่กับที่ในระดับโลกซึ่งมันก็ถือว่าเป็นจุดสูงสุดแล้วจริงๆนะครับแม้ว่าจะมีการถกเถียงกันของแฟนวอลเลย์บอลแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ต้องกลับมาทบทวนกันให้ดีนะครับว่าเราต้องแก้ไขไหมคำตอบคือเราต้องแก้แน่แต่สิ่งสำคัญที่กีฬาไทยเป็นมาตลอดก็คือเราไม่ได้คิดถึงการต่อยอดเมื่อเราประสบความสำเร็จหรือว่ายืนระยะได้แบบมั่นคงแล้ววันนี้สัญญาณเตือนของทีมวอลเลย์บอลสาวไทยมันก็ค่อนข้างจะรุนแรงนะครับหลายชาติเขาก็พัฒนามาจริงๆด้วยรูปร่างที่สูงใหญ่กว่าเราด้วยและกลายเป็นว่าในอดีตเนี่ยจากที่เราเคยมีบอลรุกผสมที่เล่นได้อย่างรวดเร็วและก็เป็นมิติใหม่ของโลกจากปลื้มจิตถินขาวแต่ณวันนี้นักกีฬาของหลายๆชาติก็ทำแบบที่เราเล่นได้แล้วก็รูปร่างของเขาสูงใหญ่ก็เป็นความได้เปรียบไม่ได้มีจุดเด่นเพียงแค่บอลหัวเสาอย่างเดียวแล้วนะตอนนี้เขาสามารถที่จะรุกได้หมดเลยเต็มหน้าตาข่ายทั้งซ้ายขวาแล้วก็ตรงกลางซึ่งเกมบล็อกของทีมไทยเนี่ยก็เป็นอุปสรรคอยู่แล้วกับรูปร่างที่เราตัวเล็กกว่าเขาโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรก็ให้สัมภาษณ์หลังเกมนะครับคือก็ยอมรับแหละครับว่ามันมีหลายจุดที่ต้องแก้ไขนะครับแต่หนึ่งสิ่งที่แก้ไม่ได้เลยก็คือเรื่องของความสูงนักกีฬาคือแน่นอนครับที่ผ่านมาสมาคมพยายามจะทำจุดนี้หานักกีฬาตัวสูงเอามาปั้นเพื่อเล่นวอลเลย์บอลแต่เราเคยพูดคุยกันมาหลายครั้งแล้วนะครับว่าถ้าเกิดว่า passion ของตัวเด็กไม่ได้มีความฝันจะเล่นกีฬาชนิดนี้จริงๆเนี่ยท้ายที่สุดก็ต้องหลุดจากเส้นทางดังนั้นกีฬาประเภทนี้เนี่ยมันเป็นกีฬาของนักสู้หลายๆคนที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่ยุคของเจ็ดเซียนมาจนถึงยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแล้วก็ต้องฝ่าฟันอุปสรรคกว่าจะก้าวมาถึงจุดนี้ดังนั้นเรื่องของความสูงเนี่ยก็เป็นเรื่องของอนาคตที่เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ถึงแม้ว่าณตอนนี้กำลังพยายามทำและทำมาตลอดนะครับในช่วงหลายปีที่ผ่านมาส่วนหนึ่งหัวข้อที่คุยแล้วก็ถกเถียงกันจริงๆมันก็คงหนีไม่พ้นหรอกครับเรื่องของโค้ชว่าถ้าเกิดว่าเราใช้โค้ชต่างชาติมันจะดีกว่านี้ไหมทำไมตอน FIVB เนี่ยได้ให้งบประมาณมาแล้วก็ส่งโค้ชมาเนี่ยเราไม่เอามันก็คงกลับมาที่เรื่องเดิมแหละครับว่าสมาคมเองมองจุดนี้ยังไงเพราะที่ผ่านมาเนี่ยการยืนระยะ ในระดับโลกของเราเนี่ยก็ยังคงทำได้ดีอย่างต่อเนื่องเพียงแค่ว่าสัญญาณในปีนี้มันค่อนข้างแรงจากการที่เราจะอยู่สักอันดับ 13-14 ของโลกก็จะหมุนเวียนกันประมาณนี้แต่ตอนนี้เราตกลงมาอยู่อันดับที่ 20 ของโลกซึ่งในแนวทางของการที่จะไปโอลิมปิกเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าถ้าอันดับโลกของเราตกไปมากกว่านี้เนี่ยเส้นทางในการที่จะคัดเลือกมันก็จะยากขึ้นไปอีกยกตัวอย่างของญี่ปุ่นเนี่ยนะครับก็เป็นชาติที่อยู่ในมหาอำนาจของวอลเลย์บอลอยู่แล้วแล้วก็ช่วงหลังเนี่ยโหเขามีจุดเด่นเรื่องของความเหนียวแน่นแล้วก็ speed บอลที่ดีคือก่อนหน้านี้ญี่ปุ่นเนี่ยชาตินิยมอยู่แล้วนะครับก็ไม่เคยใช้โค้ชต่างชาติเลยจนเกิดขึ้นในปีนี้นั่นคือเฟอร์ฮัตอักบาสซึ่งก็เคยคุมทีมชาติตุรกีและก็โครเอเชียแต่หลายคนอาจจะทราบนะครับหรือไม่ทราบก็ได้ว่าก่อนหน้าที่เขาจะไปคุมตุรกีและก็โครเอเชียเนี่ยเขาเคยทำงานเป็นผู้ช่วยโค้ชให้กับทีมชาติญี่ปุ่นมาแล้วในอดีตดังนั้นด้วยความเข้าใจนะครับคุณภาพของนักกีฬามีข้อมูลของตัวญี่ปุ่นหลายคนที่ตอนนั้นเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ก้าวขึ้นมาเป็นชุดใหญ่เหมือนในวันนี้พอมันกลับมาทำงานร่วมกันเนี่ยผมคิดว่ามันก็เกิดการต่อยอดได้ง่ายกว่าแน่นอนถ้าเกิดจะเปรียบเทียบกับฟุตบอลเนี่ยมันก็ชัดเจนนะครับว่าคุณจะเอาโค้ชระดับโลกแค่ไหนมาก็ตามแต่ถ้าเกิดไม่รู้จักวัตถุดิบนักฟุตบอลไทยมันก็ไปไม่ได้อย่างวอลเลย์บอลผมว่ามันก็มีความจำเป็นเหมือนกันยิ่งลีกของเราเนี่ยนักกีฬาตอนนี้ยังไม่ได้ก็ต้องพึ่งพาตัวที่ไปเล่นในต่างประเทศซะส่วนใหญ่ก็เป็นสิ่งที่โค้ชเองต่อให้มาจากทีมระดับโลกหรือเคยทำงานที่ประสบความสำเร็จมากกว่าไทยผมคิดว่ายังไงก็คงต้องใช้เวลาแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าสนับสนุนนะครับให้เราใช้โค้ชไทยต่อไปคือบางช่วงเวลามันก็ต้องมีการผลัดเปลี่ยนกันบ้างแต่ก็ไม่ได้แย่ในสถานการณ์ณปัจจุบันถ้าเราจะบอกว่าโค้ชไทยยังคงต้องอยู่ต่อไปถ้าเกิดว่าเขาจะได้เรียนรู้กับการแก้ไขเพื่อต่อในศึกชิงแชมป์โลกหรือว่าอาจจะปิดท้ายที่ซีเกมแล้วค่อยวางแผนกันต่อในปีหน้าว่าจะลองปรับเปลี่ยนไหมหรืออาจจะเอาสิ่งที่ทีมไทยต้องพัฒนาซึ่งผมว่าจริงๆแล้วคนที่รู้ปัญหามากสุดก็คือสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลนั่นแหละครับจะเอาเรื่องพวกนี้มากางไหมแล้วพูดคุยกันแบบจริงจังว่าจะเริ่มแก้จากจุดไหนบ้างและเริ่มจากจุดไหนก่อนและก็ทำแบบจริงจังแม้ว่าบางจุดต้องใช้เงินตรงนี้ก็ต้องไปคุยกับภาครัฐว่าจะสนับสนุนได้ยังไงบ้างหลังจากที่เราเนี่ยเป็นกีฬาที่สร้างชื่อเสียงในระดับโลกแบบเป็นชิ้นเป็นอันมากที่สุดอีกหนึ่งสมาคมขณะที่เรื่องของนักกีฬานะครับที่อาจจะถูกมองว่าแบกทั้งในลีกตัวเองที่ไปเล่นในต่างแดนแล้วก็เล่นทีมชาติก็ล้าร่างกายก็กรอบเนี่ยผมว่าเรื่องนี้ก็อาจจะพูดกันลำบากแล้วนะครับเพราะมันก็มีข้อถกเถียงกันว่าของญี่ปุ่นก็เป็นเหมือนกันคือมันอาจจะพูดได้แต่มันพูดได้เพียงแค่บางคนดังนั้นเนี่ยด้วยภาพรวมส่วนใหญ่เนี่ยสิ่งที่เราต้องกลับมาโฟกัสผมคิดว่าไอ้ด้วยโปรแกรมของนักกีฬาที่เล่นแล้วอ่อนล้าหนักมากทั้งสโมสรและต่อทีมชาติเนี่ยมันก็อาจจะไม่เท่าการแก้ในภาพใหญ่ก็คือการทำเองก็ได้ให้นักกีฬาของเราไปเล่นในต่างประเทศเยอะๆหรือแม้แต่การพัฒนาลีกในประเทศให้มันมีความเข้มข้นมากกว่านี้เพื่อทำให้นักกีฬาหน้าใหม่มันเกิดขึ้นเยอะกว่าที่เป็นอยู่เพราะทุกสนามเนี่ยปัญหาของทีมไทยก็คือนักกีฬาเราใช้ชุดเดิมๆเล่นหน้าเดิมๆถึงแม้จะมีการสลับสับเปลี่ยนเอาดาวรุ่งมาบ้างแต่มันก็ไม่วายที่แต่ละสนามจะมีนักกีฬาตัวหลักที่บาดเจ็บจากอาการอ่อนล้าจริงๆแล้วก็ฟื้นตัวไม่ทันหรือแม้แต่โค้ชออสเองเนี่ยก็พยายาม save นักกีฬาด้วยเพื่อเก็บไว้ใช้ ในรายการต่อไปและมองเป้าหมายคือศึกชิงแชมป์โลกจนอาจจะสร้างความไม่พอใจให้กับแฟนวอลเลย์บอลว่า VNL ก็สำคัญสำหรับไทยกับการปรับให้มีการตกชั้นเป็นปีแรกสำหรับทีมที่ร่วมก่อตั้ง VNL มาซึ่งถือว่าไทยเนี่ยเป็นทีม core หรือเป็นทีมหลักมาตลอดกับการแข่งขันในรายการนี้ส่วนหนึ่งประเด็นนะครับก็คือการฝึกซ้อมของนักกีฬาที่บอกว่าเวลาในการเข้าแคมป์เนี่ยมันไม่เพียงพอเนื่องจากว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะเข้าแคมป์ได้ก่อนบางคนก็กลับมาช้าหลังจากติดโปรแกรมลีกอาชีพที่ต่างประเทศท้ายที่สุดแล้วนะครับผมยังมองไปลึกกว่านั้นผมมองว่าโปรแกรมในการอุ่นเครื่องมากกว่าหรือว่าการเก็บตัวเนี่ยเราอุ่นคุณภาพแค่ไหนเราเล่นกันเองซ้อมกันเองใช่ไหมนั่นคือสิ่งที่เราต้องกลับไปพูดคุยนะครับว่าการที่เราซ้อมกับนักกีฬาด้วยกันเองความสูงเท่าๆกันคุณภาพร่างกายเท่าๆกันแต่เราต้องไปสู้กับนักกีฬาที่รูปร่างใหญ่กว่าสูงกว่ายังไงเราก็ไม่มีความชินแน่นอนในการที่จะรับมือกับเขาดังนั้นจะสังเกตเลยนะครับว่าเซตแรกๆเราจะสู้ได้ดีแต่ว่าท้ายๆเนี่ยเราจะหมดแรงเป็นประจำไม่ใช่ว่านักกีฬาไทยไม่ฟิตนะครับแต่ว่าการกระโดดและต้องใช้แรงมากกว่าคนที่ตัวสูงเนี่ยยังไงมันก็ยุบอยู่ดีดังนั้นยังไงผมว่าหลังจากนี้การเก็บตัวไม่ว่าจะเป็นในรายการไหนก็ตามเนี่ยเราคงต้องมองถึงแผนพวกนี้ด้วยนะครับว่าทำยังไงให้เราได้เอานักกีฬาไปอยู่ในจุดที่เจอกับชาติที่เป็นมหาอำนาจของวอลเลย์บอลที่รูปร่างสูงใหญ่เจอเขาบ่อยๆเนี่ยผมว่าเราจะรู้จังหวะ timing ถึงแม้ว่าเราจะกระโดดได้ไม่เท่าเขาหรือกระโดดได้ดีจากความสามารถของนักกีฬาไทยที่สถิติตอนนี้เนี่ยเรารูปร่างไม่ได้สูงนะครับแทบไม่ได้เกิน180กันเลยส่วนใหญ่แต่เรากระโดดได้สูงมากบางคนโดดได้สูงเกิน3เมตรแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยการพัฒนาสรีระมันไม่สามารถเกิดขึ้นได้ยังไงเราก็ต้องแพ้ในกลไกเรื่องบอลหัวเสาอยู่ดีถ้าเกิดเทียบเรื่องนี้กับญี่ปุ่นผมมองว่าสิ่งที่เราต้องไปคุยกันเนี่ยนะครับมันไม่ใช่ว่าเรารูปร่างสูงกว่าญี่ปุ่นไหมหรือว่าสูสีกับญี่ปุ่นหรือเปล่าแต่สิ่งสำคัญคือต้องไปดูว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาเก็บตัวฝึกซ้อมกันยังไงเขามีเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์การกีฬาเขามีการเก็บตัวเจอกับทีมที่รูปร่างสูงใหญ่กว่าหรือเปล่าผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจำเป็นนะครับที่เราก็ไม่ควรมองข้ามและก็สิ่งที่เราต้องกลับมาดูกันด้วยว่าจุดเด่นของเราจริงๆมันก็ยังมีอยู่คือบอลรุกของเรายังคงดีนะครับจากสถิติในการแข่งขันแต่ละเกมแต่ท้ายที่สุดแล้วเกมรับคือสิ่งที่เราต้องแก้ไขจริงๆในสังเวียนระดับโลกนะครับการบล็อกที่คะแนนบล็อกของเราเนี่ยไม่ได้ดีเหมือนเดิมจากหลายสมัยที่ผ่านมาการตีเสียเองที่ทุกๆแมตช์เนี่ยบางเกมเราเสียเกินกว่า 20 คะแนน อย่างล่าสุดในเกมกับแคนาดาที่เราแพ้ไปเนี่ยเราก็ตีเสียเองถึง 24 คะแนนนะครับซึ่ง 24 คะแนนเนี่ยอีกแต้มเดียวเนี่ยครบเซตแล้วนะครับดังนั้นนี่คือสิ่งที่เราต้องกลับไปแก้ไขรวมถึงเรื่องของการบล็อกด้วยนะตอนนี้แต่ละเกมเราบล็อกได้น้อยมากนะครับอย่างเกมล่าสุดกับแคนาดาเนี่ยเราก็บล็อกได้เพียงแค่ 7 คะแนนในขณะที่ญี่ปุ่นเนี่ยทำสถานการณ์นี้ได้ดีมากและได้แต้มบ่อยครั้งจากการขึ้นบล็อกการอ่านหน้าบล็อกแบบนี้เนี่ยแน่นอนความสูงมันก็มีส่วนเกี่ยวข้องแต่จังหวะ timing ของเขามันก็เกิดจากการเรียนรู้และก็ได้สู้กับนักกีฬาระดับโลกดังนั้นมันจึงเห็นชัดเจนนะครับว่าพอเรามีนักกีฬาไปเล่นที่ต่างประเทศอย่างพิมพิชยาเนี่ยกลับมาในรอบนี้เนี่ยมันก็ไม่น่าแปลกใจเพราะว่าไปตีในลีกของยุโรปดังนั้นการเจอกับบล็อกที่สูงใหญ่เนี่ยเขาก็รู้วิธีการในการรับมือว่าจะตีฝังเนี่ยมันคงตียากแต่ทำยังไงเพื่อตีฉีกบล็อกหรือว่าตี touch block เพื่อทำให้ได้แต้มส่วนหัวข้อใหญ่เลยที่พูดกันทุกๆครั้งและแม้แต่โค้ชเองไม่ว่าคนไหน จะให้สัมภาษณ์ก็ต้องโดนนั่นคือการรับบอลแรกตอนนี้ปัญหาของเรานะครับถ้าบอลแรกเราดีการเล่นเกมรุกของเราจะไม่มีปัญหาแต่ที่ผ่านมาบอลแรกของทีมไทยเป็นสิ่งที่ยังแก้ไขไม่ได้แม้โค้ชทุกคนก็พยายามนักกีฬาทุกคนก็พยายามจะทำยังไงครับให้สถานการณ์พวกนี้เนี่ยมันได้รับการแก้ไขเป็นลำดับแรกนะครับผมเน้นย้ำเลยทั้งการรับเสิร์ฟและก็การรับตบซึ่งผมคิดว่าตรงนี้มันก็ต้องหาคนที่มาสอนเทคนิคเพิ่มเติมแต่ถามว่าตัวลิเบโร่ของเราเนี่ยจริงๆไม่ได้ขาดนักกีฬาที่ดีเลยนะครับอย่างในยุคของวรรณาบัวแก้วนั่นก็เป็นลิเบโร่อันดับหนึ่งของโลกมาแล้วต่อมาในยุคของเปียนุชแป้นน้อยจริงๆเนี่ยก็ยืนระยะได้ดีแต่สิ่งที่เรากำลังต้องทำก็คือในรายการสำคัญบางรายการที่คิดว่ามันจำเป็นหรือเปล่าการต้องเอานักกีฬาตัวหลักไปเนี่ยต้องทบทวนให้ดีนะครับเพราะไม่อย่างนั้นเราจะไม่มีสายเลือดใหม่ที่ก้าวขึ้นมาได้ทันเวลากับสังเวียนระดับโลกอันนี้ยังไม่รวมนะครับเรื่องของสมรรถภาพร่างกายของนักกีฬาที่เราก็พยายามทดสอบกันตลอดแต่ว่าการเทสร่างกายเพื่อดูความแข็งแกร่งเนี่ยมันก็ยังไม่เท่ากับการได้ปะทะกับตัวของคู่ต่อสู้ที่เราคิดว่าจะต้องเจอแบบจริงๆจังๆฉะนั้นตอนนี้มันก็มีอยู่2ทางแหละครับก็คือการส่งนักกีฬาไปเล่นในต่างแดนเยอะๆซึ่งถามว่ามันมีไหมเรามีตลอดนะครับเพียงแค่ว่าในลีกที่เราไปเล่นตอนนี้มันอาจจะไม่ใช่ลีกของยุโรปมันจะเป็นลีกญี่ปุ่นซะส่วนใหญ่กับ2ก็คือลีกในประเทศของเราเราจะทำยังไงนะครับเพื่อให้นักกีฬาเนี่ยได้พัฒนาในเรื่องนี้โดยเฉพาะเรื่องของการบล็อกฉะนั้นมันก็ต้องมีการเติมแต่งเอานักกีฬาต่างชาติที่มีรูปร่างสูงใหญ่เข้ามาโอเคในเชิงเทคนิคแล้วก็คุณภาพเนี่ยอาจจะไม่เท่ากับพวกตัวระดับโลกแต่น้อยด้วยความสูงพวกนี้นะครับที่เอาเข้ามาเนี่ยอาจจะทำให้นักกีฬาไทยได้เคยชินแล้วก็ปรับตัวในการเล่นวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกก่อนที่จะเก็บประสบการณ์และก้าวขึ้นไปสู่ทีมชาติต่อยอดกับการเล่นในเวทีลีกอาชีพระดับโลกต่อไปยังไงผมก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับเพราะว่าการต่อสู้ในครั้งนี้ยอมรับแหละครับว่ามันไม่ได้ง่ายแล้วก็ตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะเป็นเผาจริงซะแล้วนะครับกับการที่เราต้องร่วงตกชั้นลงไปแต่สุดท้ายพอเรารอดได้เนี่ยมันก็คือการเผาหลอกแต่ย้ำอีกครั้งนึงนะครับถ้าเกิดเราไม่แก้ไขทุกสิ่งที่พูดกันมาตั้งแต่ต้นรายการทั้งในมุมของสมาคมเองในมุมของแฟนวอลเลย์บอลเองเราจะกลับมาพูดคุยเรื่องนี้กันอีกแน่นอนกับสังเวียน VNL หรือว่าใกล้กว่านั้นก็คือชิงแชมป์โลกในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนี้แหละครับและเป้าหมายในการไปโอลิมปิกในปี 2028 ที่ลอสแองเจลิสก็จะพังทลายลงอีกครั้งหนึ่งเพราะนั่นคือสิ่งที่สมาคมชุดนี้คาดหวังมากกับการกลับมาของโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรทั้งหมดนี้ครับคือ Sport Insider ทาง Thairath Sport นะครับถ้าชอบคอนเทนต์ของเราหรือขาดตกบกพร่องตรงไหนอยากจะคอมเมนต์เข้ามาเพิ่มเติมให้เราได้ทำนำเสนอกันต่อใน EP ต่อไปก็คุยกันได้นะครับผ่านในช่องทางของ Facebook Thairath Sport และก็ YouTube Thairath Sport วันนี้หมดเวลานะครับผมเจวรปัฐลาไปแล้วขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีครับ ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของ Thairath Sport นะครับช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ